กำลังเป็นประเด็นดราม่ากันครับสำหรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนใหม่ ไปตรวจราชการตามภาพที่แนบมาให้ดูนี้ มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแต่งกายเช่นนี้ คือใส่กางเกงยีนนะครับ แต่ข้างบนนั้นมีตราสัญลักษณ์ของกระทรวงศึกษาธิการอยู่ ก็มีวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา ส่วนใหญ่ก็เป็นภาพลบครับ ก็รอดูว่า กลุ่มคนที่เรียกร้องการแต่งชุด ไพรเวท หรือว่านักเรียนนักศึกษาที่อยากจะแต่งชุด ไพรเวท เมื่อเห็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแต่งอย่างนี้แล้วจะ มีความคิดเห็นอย่างไร แน่นอนกลุ่มคนที่ตรงกันข้ามกับรัฐบาลหรือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็จะมีวิพากษ์วิจารณ์ไปในแง่ลบนั่นแหละครับ ก็รอดูว่า เรื่องนี้จะยุติลงอย่างไร แต่ทีนี้ผมอยากจะให้ข้อคิดเห็นไว้ว่า ถ้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแต่งอย่างนี้จะเรียกว่าแต่งครึ่งท่อนได้ไหม เพราะว่าข้าราชการในหน่วยงานอื่น เช่นตำรวจก็มักจะแต่งครึ่งท่อนก็ได้ ทหารก็แต่งครึ่งท่อนก็ได้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการศึกษาของเยาวชนของเด็กไทย จะแต่งครึ่งท่อนเช่นนี้ได้หรือไม่ครับ รอดูว่าจะวิพากษ์วิจารณ์กันถึงพริกถึงขิงขนาดไหนครับ